สวัสดีครับผมน้องเบสจากปุ๋ยซีพีบ่อดินครับวันนี้ผมจะพาไปเร่แปลงทุเรียนที่อำเภอนพิตำครับที่ใช้ปุ๋ยซีพีหมอดินแบบเต็มรูปแบบครับแปลงเกษตรกรคนนี้ใช้ทั้งก้องเองแล้วก็จ่ายปัจจัยให้กับกลุ่มเกษตรกรคนอื่นกันครับเราจะพาไปเร่แปลงแบบจริงๆเลยครับไปเร่กันเลยครับ
สวัสดีครับกับผมน้องหมวดนะครับวันนี้ผมพามาชมแปลงทุเรียนทวายนะครับที่ผมดูแลและจัดการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่านะครับเรามีวิธีการและการจัดการยังไงบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ ก็เรื่องแรกเรามาดูก่อนนะครับก็คือเรื่องระบบน้ำนะครับในทุเรียนแปลงนี้ครับจะมีระบบน้ำที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือระบบน้ำสปริงเกอร์ที่การมีการให้น้ำสองหัวนะครับท่อเมนจะเป็นสองนิ้วนะครับแต่ส่วนท่อซอยก็จะเป็นหนึ่งนิ้วแหล่งน้ำสำคัญของทุเรียนแปลงนี้ก็คือจากคลองกลายนะครับก็แปลงนี้ผมจะให้น้ำทุกวันนะครับเนื่องจากค่อนข้างแล้งทุเรียนมีความต้องการน้ำเป็นจำนวนมากนะครับแต่ผมเน้นให้ทุกวันเป็นช่วงเช้าเป็นหลักแปลงนี้นะครับอยู่ในช่วงฟื้นต้นนะครับผมฟื้นต้นทั้งระบบรากระบบดินซึ่งทำให้ยอดทุเรียนแตกได้ง่ายนะครับการจัดการที่ง่ายที่สุดคือการใช้อินทรีย์ฟื้นสภาพต้นนะครับจะทำให้ใบออกยอดได้ดีเนื่องจากทุเรียนทวายนะครับก็จะมีการค้างสารก็คือ พวกสารแพคโคจะทำให้รากมันกุดเราต้องคลายรากก่อนนะครับจะทำให้ใบออกมาได้ดีเดี๋ยวผมพาไปดูต้นทุเรียนที่ฟื้นต้นที่ดีมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ แปลงนี้ครับหลังการตัดลูกนะครับจะค่อนข้างมีสภาพที่ค่อนข้างโทรมนะครับเนื่องจากเลี้ยงลูกไว้เยอะสองก็คือการแขวนลูกของพ่อค้าทำให้ใบจะค่อนข้างซีดการฟื้นต้นที่ดีทำไงบ้างก็คือการใช้อินทรีย์มันจะซึมในระบบดินได้ดีมันจะแตกทุกทุกข้อยอดนะครับทุกข้อของใบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะฟื้นฟื้นสภาพใบที่ค่อนข้างเขียวขึ้นถ้าใบที่แตกออกมาใหม่นะครับจะค่อนข้างได้เห็นผลที่ชัดเจนต้นนี้จะเห็นได้ชัดมากนะครับก็ว่าจะเป็นสภาพใบยังไงก็คือชุดใบที่ออกมานะครับจะเป็นห้าใบถ้าทุเรียนทวายส่วนใหญ่นะครับเต็มที่ก็ได้เกินสามใบแต่ถ้าเป็นใบใบนี้ยอดนี้จะเป็นห้านะครับจะค่อนข้างได้ใบที่สมบูรณ์แต่เกิดเป็นทุเรียนปีอาจจะมีถึงเจ็ดใบถ้าชุดใบดีจะค่อนข้างจะเลี้ยงลูกได้ดีมากเหมือนต้นนี้นะครับก็เหมือนจะเข้าในช่วงของใบใบเพสลาดแก่นะครับก็คือดูยังไงได้บ้างก็คือจะสีเริ่มเขียวนะครับแต่มันยังเขียวไม่เต็มที่เนื่องจากอะไรเดี๋ยวต้องรออีกสักประมาณ เจ็ดวันน่าจะได้ก็จะเริ่มเขียวอย่างชัดเจนขึ้นและใบก็จะเริ่มเริ่มหนาขึ้นนะครับผมจะเห็นได้ชัดว่าปีนี้ค่อนข้างฟื้นฟูได้เร็วถูกใจลูกค้าเกษตรกรมากหรือเจ้าของสวนเองนะครับก็ถูกใจพลิกหน้าต่อตั้งแต่หลังตัดลูกนะครับ ในส่วนของผมเองก็มีร้านนะครับค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดของลูกค้าค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากลูกค้าซื้อแต่ละตัวต้องใช้มูลค่าเงินจำนวนมากผมต้องให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดดูแลตั้งแต่ทางดินทางใบไปถึงการจัดการทั้งหมดในสวนรวมไปถึงการให้น้ำในทุกส่วนมีความจำเป็นมากนะครับทำไมถึงเราต้องใส่ใจรายละเอียดในแต่ละแปลงจะสภาพใบจะไม่เหมือนกันบางตัวเราก็เติมธาตุอาหารไม่เหมือนกันทางดินแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ที่ต้องใช้ฟื้นฟูระบบแรกก็คือทางดินอินทรีย์นี้มันมีความมีความจำเป็นมากนะครับมันจะฟื้นฟูระบบรากระบบดินได้ดีมากแต่ต้องมีคุณภาพด้วยนะครับมันก็ต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพ ในส่วนของตัวผมเองผมมาสัมผัสเองก็คือเข้าปีที่สองปีนี้จะเห็นได้ชัดตอบโจทย์ชัดเจนมากแปลงนี้นะครับผมจะให้เจ็ดกิโลต่อต้นนะครับเนื่องจากอะไรอายุต้นมีความสำคัญมากนะครับก็เราใส่ทั่วพุ่มกระจายทั่วพุ่มแล้วก็รดน้ำเลยส่วนในส่วนของ อินทรีย์ เคมีก็เรามาดูในช่วงของจังหวะที่ใบกลางเริ่มหมดเราจะใช้ในสูตรของเสมอ ซี พี สิบ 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 นะครับแล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีมาสับเป็นพวกเคมีบ้างเราจะต้องใช้สลับกันไปไม่งั้นจะทำให้ดินเป็นกรดในส่วนของลูกก็จะดูตามสูตรนะครับว่าว่าลูกขนาดนี้เราใส่สูตรไหนดีหรือว่าใส่แบบไหนที่ขยายลูกได้ดีเหมือนแปลงนี้นะครับแปลงปีนี้ร้อยยี่สิบต้นนะครับก็ได้ไปทุเรียนมายี่สิบตันเหมือนที่ผมเคยคุยไว้นะครับคุณภาพดีกว่าจำนวนยังไงก็คือคุณภาพต่อลูกน้ำหนักต่อลูกจะดีกว่าจำนวนที่เราไว้ถ้าเกษตรกรส่วนไหนนะครับที่สนใจอยากทำทวายและก็ได้ผลผลิตนะครับติดต่อที่ร้านน้องหมวดได้เลยนะครับอยู่ตรงติดปั๊มนพิตำออยนะครับตำบลนพิตำอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหรือติดต่อมาที่ร้านโดยตรงได้เลยนะครับผมมีคำแนะนำที่ดีการทำทวายที่มีคุณภาพรับรองได้เลยนะครับว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่มาปรึกษาที่ร้านผมจะได้ข้อมูลที่ดีเนื่องจากผมก็ทำทุเรียนเองเป็นหลักด้วยเช่นกัน
ตอนถัดไปจะเป็นอย่างไรรอติดตามชมได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ